รักครอบครัวอย่ามัวเมายาเสพติดนะคะ ช่วงนี้พบกับรายการโมเดิร์นวาไรตี้ จากนั้นเป็นรักบ้านเกิด ต่อด้วยสยามยนต์ระยอง และอร่อยช่อง 5 เป็นรายการต่อไปค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก แสงอุดมไลติ้งเซ็นเตอร์ ศูนย์รวมโคมไฟยิ่งใหญ่ครบวงจร ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โสมเกาหลีตังกุยจับ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ของกินถูกปากของฝากถูกใจ ร้านแม่กิมลัง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Modern Variety Magazine ทางจอทีวีค่ะ ใครได้สัมผัสลมหนาวบ้างแล้วคะ ถ้าเกิดอยากสัมผัสลมหนาวนะคะไปว่าคุณผู้ชมต้องหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ไปทางเหนือของประเทศไทยดีกว่าค่ะ ซึ่งชมรายการของเราเราก็มีไอเดียมาแนะนำกันด้วยนะคะ แต่สำหรับสุดสัปดาห์นี้ใครอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพต้องไปติดตามชมกับช่วงนี้ค่ะ ช่วง Blue Society จะเป็นที่ไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ เรื่องราววันนี้น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย 60 ปีแห่งคุณภาพ 60 ปีแห่งความภาคภูมิใจ บริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทางรายการก็ได้พาท่านผู้ชมได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วัดเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็หลาย ๆ ครั้งที่ทางรายการได้พาท่านผู้ชมมาเนี่ยก็จะได้พบกับ พิธีต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ของวัดนะครับแต่วันนี้พิเศษครับเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับวัดเขาดินในสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจของวัดเขาดินครับก็วันนี้เราจะมีอย่างเช่นที่นี่นะครับก็เป็นบนชั้น3นะครับของพระมหาเจดีย์นะครับซึ่ง ในเจดีย์นี้นะครับมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อยู่นะครับที่บนเขาของวัดเขาดินเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจของวัดเขาดินนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษอีกนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษของวัดเขาดินคือตักบาตรเทโวโรหณะนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่หาชมได้ยากมากนะครับในกรุงเทพเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นกันนะครับหาชมได้ยากนะครับก็จะได้เห็นนอกจากจะ ความสวยงามของพิธีกรรมแล้วนะครับแล้วก็จะได้เห็นถึงความศรัทธานะครับของพุทธศาสนิกชนชาวไทยของเราที่มาร่วมกันตักบาตรเทโวในวันนี้นะครับก็ขอท่านเชิญท่านผู้ชมไปรับชมได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ภาพการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องขอบอกว่าเห็นแล้วประทับใจกันจริงๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าพอฟ้าเริ่มสาง เราก็จะได้เห็นภาพทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ ปู่ย่าตายายนะครับ ที่จูงลูกจูงหลานเดินทางมาร่วมกิจกรรมตักบาตรเทโวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว ที่ประทับใจอีกอย่างนะครับ นั่นก็คือเราจะได้เห็นภาพวัยรุ่นหนุ่มสาว ซึ่งเรามักจะคิดว่าไม่ค่อยให้ความสนใจในการเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศลกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่วัดแห่งนี้เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่กันแล้วล่ะครับ เห็นภาพคนมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักอย่างนี้แล้ว ชื่นใจกันจริงๆเลยนะครับ รายการก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะผู้บริหาร และก็พนักงานจากบริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน แม่งานใหญ่ในการจัดกิจกรรมงานบุญงานกุศลทุกๆ ครั้งของวัดเขาดินแห่งนี้นะครับ
การตักบาตรเทโวประจำปีของวัดเขาดินเนี่ยก็จะมีข้าวเหนียวนะฮะ ปั้นแล้วก็ห่อด้วย เป็นน่าจะเป็นใบจากนะฮะแล้วก็ถวายให้กับพระนะก็พิธีเราก็เริ่มกันตั้งแต่8 โมงเศษๆนะฮะวันนี้ก็จะเห็นพี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญกันนะฮะตักบาตรเทโวเนี่ยนะฮะประมาณ1,000 กว่าท่านนะฮะซึ่งบริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชนเนี่ยนะเราก็มีพนักงานประมาณ 3,300 คนนะฮะก็สนับสนุนนะให้ พนักงานเนี่ยนะฮะ ทำบุญนะฮะมาทำบุญตักบาตรเทโวคืออะไรที่เกี่ยวกับ พุทธศาสนานะหรือเป็นวันพระใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยก็สนับสนุน สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะของผมว่า คนไทยเราเนี่ยนะถ้าเราได้มีการร่วมกิจกรรมในการทำบุญ ใส่บาตรนะฮะมานั่ง ปฏิบัติธรรมกันแล้วเนี่ยผมว่าจิตใจนะของ พนักงานนะฮะ ทำให้ครอบครัวเขาเนี่ย มีความรักใคร่ปองดองนะฮะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะทำให้สังคมของเราเนี่ยเอื้ออาทรต่อกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารและพนักงานนะตลอดจนประชาชนนะฮะที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับปีนี้เนี่ยเป็นปีครบรอบ 60 ปีของยานภัณฑ์ ท่านประธานและผู้บริหารระดับสูงบริษัท ท่านก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะ สร้าง คน ของยานภัณฑ์ให้เป็นคนดี ท่านก็เลยสร้าง พระพุทธโสธรองค์ใหญ่และพร้อมห้องวิปัสสนาตรงนี้เนี่ยพนักงานทุกคน พร้อมกับผู้บริหารในยานภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย ก็มีความ พร้อมเพรียงแล้วก็ขอบคุณท่านประธานและผู้บริหารนะครับที่ท่านให้โอกาส แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น งานสร้างการกุศล ไม่ว่าจะการอบรมสัมมนาต่างๆปีนี้เนี่ยท่านมุ่งเน้นด้านนี้เพื่อที่จะพัฒนาคนยานภัณฑ์ให้เป็นคนดี นะครับแล้วก็พัฒนาให้เป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถ แล้วก็พร้อมกันนั้นสร้างกุศลร่วมกับนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่โรงงานมาตั้งอยู่ในเขตฉะเชิงเทราแห่งนี้ท่านก็มีความมุ่งหวังและมุ่งมั่นที่จะสร้างตรงนี้ให้เป็น การกุศลร่วมกับ ทางวัดเขาดิน
ครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับและในสัปดาห์หน้านะครับยังมีสถานที่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีที่ที่น่าท่องเที่ยวที่เราไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับยังขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้มาที่วัดเขาดินแล้วก็มาร่วมสร้างหลวงพ่อโสธรนะครับองค์ใหญ่ที่วัดแห่งเขาดินแห่งนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรออยู่ค่ะ พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันค่ะ